I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Ibenzzzei อีกแล้วนะคะ ข่าวนี้นะคะเราจะมาเปิดถุงช็อปนะคะ จากเว็บ shopping online adidas นะคะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ ลดนะคะ ก็คือซื้อ 2 ชิ้นนะคะ ลด 30% ซื้อ 3 ชิ้นขึ้นไปนะคะ ลด 50% ซึ่งเราก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะซื้อมานั่นเอง <laughs> คือถ้าอยู่บ้านเฉยๆแล้วแบบว่า เข้าไปพวก shopping online อย่างเงี้ย คือเสียทรัพย์แน่นอนค่ะทุกคน แบบพัสดุมาส่งแต่ละวันนี่ก็คือ โอ้โห ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ค่ะ มาดูเสื้อก่อนนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเสื้อนะคะของ adidas นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน ข้างๆนะคะ จะเป็นแบบแถบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า adidas อันนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ นี่ คือชอบซื้อเสื้อตัวใหญ่ๆอะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ผอมด้วย <laughs> นี่ อันนี้นะคะ ราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ 700 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ได้มาในราคาประมาณ 300 บาทนะคะ ตัวนี้ ตัวที่2นะคะ จะเป็นสีพีชนะคะ เป็นเสื้อยืดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นไซส์ L นะคะ ตรงนี้นะคะจะเขียนว่า adidas ตัวนี้แขนมันจะเล็กๆนะคะ นี่แขนมันจะเล็กอย่างนี้ ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ 600 บาทนะคะ ได้มาประมาณ 200 บาทตัวนี้ ลดเหลือแบบ 200 บาท ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นเสื้อเหมือนคล้ายๆเสื้อ crop แต่ว่ามันจะเป็นแบบ crop oversize หรือเปล่า นี่ เป็นสีแดงนะคะ มันจะเป็นรุ่น Lark Logo นะคะ ก็คือโลโก้ adidas เนี่ย มันจะสกรีนลงเสื้อเนี่ย คือสกรีนเต็มเสื้อเลยนะคะ เพราะว่าปกติมันจะเป็นแบบเล็กๆตรงนี้ใช่ไหม แขนก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้สั่งไซส์ M มาแล้วนะคะ แต่ว่ามันแบบ ไซส์เท่าไหร่ ไซส์ 38 อะ พอเทียบแล้วมันเป็นไซส์ M นะคะ ก็แต่ว่ามันก็ใหญ่แบบไม่เป็นไร ข้างหลังนะคะ จะเป็นอย่างนี้ โลโก้ ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ลด 50% นะคะ ก็เหลือ 600 บาท นี่ อันนี้จะเป็นเสื้อยืด adidas Original นะคะ อันนี้ คือในแบบเนี่ย มันเหลือที่ดูอ่ะ มันเหลือสีนี้ สีในภาพอ่ะ ในรูปอ่ะ มันเป็นสีเหลือง สีเหลืองครีมอ่อนๆ สีเหลืองครีมอ่อนๆ สวยๆนะคะ แล้วก็จะมีสีม่วง สีแดง ก็เลยแบบอยากลองใส่เสื้อสีเหลืองดูบ้าง แต่ว่าพอมาแล้วมันแบบ มันสีมันแสบตามาก ตรงนี้นะคะจะสกรีนอันนี้ แล้วก็ข้างจะเป็นแบบนี้ ตรงแขนมันจะแบบเป็นเหมือนยืดๆหน่อย พองๆนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ 38 นะคะ เป็นไซส์เทียบแล้วมันเป็นไซส์ M ก็ราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะลดอยู่แล้วในตัวเหลือประมาณ 400 แล้วก็ลดเพิ่มอีก 50% ตัวนี้ก็ตกประมาณ 240 กว่าบาทนะคะ อันนี้ ต่อมานะคะ เป็นเสื้อยืดเหมือนกัน อันนี้นะคะ เป็นเสื้อยืดสีขาวนะคะ อันนี้ก็ไซส์ M นะคะ 38 ตรงนี้จะสกรีนโลโก้ ซึ่งเราซื้อสีขาวมาแล้วนะคะ ก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะซื้อสีดำมาด้วย อันนี้สีดำ ก็ต้องมีขาวและมีดำ อันนี้นะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้มาประมาณเหลือประมาณ 455 บาท นี่ก็ไซส์ 38 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะคะ นี่ กางเกงตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้จะเป็น มันจะพิเศษตรงที่มันจะเป็นกางเกงแต่งกระดุมนะคะ ก็คือข้างๆเนี่ยเขาจะมีกระดุมอย่างเงี้ย จนแบบว่าสุดปลายขาเลยนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงกระเป๋าเนี่ย กระเป๋ากางเกงก็จะเป็นกระดุมเหมือนกัน แล้วข้างๆจะมีแถบสีแดงนะคะ ซึ่งกระดุมเนี่ยมันแกะได้นะคะ เนี่ย มันแกะได้จริง อย่างเงี้ย มันแกะได้ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเป็นอย่างนี้นะคะ โลโก้ ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มนะคะ อยู่ประมาณ 2,000 บาทนะคะ อันนี้ได้มาในราคา 800 บาทนะคะ ตัวนี้ ต่อไป อันนี้นะคะ กางเกงสีดำ ผ้าตัวนี้ผ้ามันจะหนาๆหน่อยนะคะ แบบผ้ามันจะหนา ข้างๆก็จะมีแถบ มีกระเป๋า อันนี้นะคะ ราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ก็ได้ลด 50% นี้ นี่กางเกงตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบกางเกงผ้าแบบ อย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนผ้าล่มอ่ะ นี่นะคะ สีดำ ข้างๆมันจะเป็นแบบแถบอย่างนี้นะคะ คือที่เอาตัวนี้นะคะ เพราะว่าชอบตรงนี้มาก ตรงนี้มันน่ารัก ตรงนี้จะมี เป็นลายปักของ adidas นะคะ เป็นปักโลโก้ แล้วก็ข้างๆตรงนี้ก็จะปักตรงนี้เหมือนกัน นี่ อันนี้จะเป็นไซส์ M นะคะ เป็นไซส์ 40 นี่ ต่อมานะคะ จะเป็นกระเป๋า อันนี้เป็น คือในรูปเนี่ย มัน ดูใหญ่กว่านี้ แต่พอมาถึงแล้วมันเหมือนอันเล็กนิดนึง นี่เป็นกระเป๋าสีขาวนะคะ เป็นกระเป๋าแบบเอาไว้สะพายข้าง หรือว่าจะเป็นคาดเอวก็ได้นะคะ ลองสะพายดู อันนี้ นี่ราคาเต็มจะอยู่ที่ 900 บาทนะคะ ได้มาประมาณ 600 บาทอันนี้ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้านะคะ ก็รองเท้าผ้าใบนะคะ รองเท้าผ้าใบจะได้มาคู่เดียวนะคะ นี่ จะเป็นสลิปออนนะคะ สีขาว อันนี้จะเป็นรุ่นของผู้ชายนะคะ เพราะว่าอยากได้สีที่มันเป็นสีขาวล้วนนะคะ เพราะถ้าเป็นของผู้หญิงเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำ เนี่ยตรงโลโก้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นไซส์ 6 นะคะ ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3,200 บาทนะคะ ตัวนี้จะ อุ๊ย <laughs> ตัวนี้จะลดเหลือประมาณ 1,500 บาทนะคะ คู่นี้ ต่อมาจะเป็นรองเท้าแตะนะคะ รองเท้าแตะ นี้ รองเท้าแตะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของผู้ชายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยากได้เพราะว่ามันรุ่นนี้มันจะเป็นแบบรุ่นนิ่มอะ ตรงนี้มันจะนิ่ม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนผ้ากำเหมือนเป็นกำมะหยี่หน่อยๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 6 เหมือนกันนะคะ อันนี้ราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ ได้มาในมันลดเหลือประมาณ 450 บาท อันนี้ 450 บาท ต่อมาก็เป็นรองเท้าคู่สุดท้ายแล้วนะคะ นี่เป็นรองเท้าแตะเหมือนกันนะคะ เป็นรองเท้าแตะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 5 นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสีทอง เนี่ย สีทอง แล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำ เป็นสีดำทองนะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 700 บาทนะคะ อันนี้ได้มันเนี่ยจะลดเหลือ 400 แล้วก็ ลดอีก 50% นะคะ ก็เหลือประมาณ 240 บาทตัวนี้ เดี๋ยวเรานะคะ จะลองใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใส่แล้วจะใส่ได้หรือเปล่า ไปดูกันค่ะ ค่ะและนี่ก็คือการเปิดถุงช้อปจากเว็บ adidas ของเรานะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ สนใจก็ไปดูรายละเอียดในเว็บ adidas ได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ค่ะ ครั้งหน้านะคะจะทำคลิปอะไรนะคะ มาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ